สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Update แหล่งรวมข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถยนต์สปอร์ตระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปโฉมที่ล้ำสมัยและดุดันยิ่งกว่าเดิม นั่นก็คือ Nissan GTR รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสปอร์ตคาร์ที่มีสมรรถนะสูงสุดในระดับเดียวกัน ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อนๆทั้งในด้านเครื่องยนต์เทคโนโลยีและการออกแบบใหม่ที่เข้มข้นยิ่งขึ้นทำให้ GTR รุ่นล่าสุดนี้ยังคงรักษาความเป็น ก็อดซิลล่า ของวงการรถยนต์เอาไว้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Nissan GTR สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงความดุดันและปราดเปรียวในแบบที่แฟนๆคาดหวังแต่มีการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้มีความเฉียบคมขึ้น เพิ่มความลู่ลมและช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าแบบ V-Motion โฉมใหม่ขนาดใหญ่ที่ช่วยให้อากาศไหลเวียนเข้าสู่ห้องเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้ดูเฉียบคมยิ่งขึ้นพร้อมระบบปรับองศาอัตโนมัติและไฟวิ่งกลางวันแบบเลดเสริมความโฉบเฉี่ยวล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่น้ำหนักเบาและแข็งแรงผสานกับยางสมรรถนะสูงจากแบรนด์ระดับโลก เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนทั้งในสนามและบนถนนปกติ ด้านท้ายของรถถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและสปอร์ตยิ่งขึ้น ไฟท้ายทรงกลมแบบสี่ดวงอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่พร้อมเทคโนโลยีเลดที่ให้ความสว่างและการตอบสนองที่ดีขึ้น กันชนหลังและดิฟฟิวเซอร์ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มแรงกดอากาศและช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีในความเร็วสูง ปลายท่อไอเสียไทเทเนียมขนาดใหญ่สี่ท่อให้เสียงคำรามที่เร้าใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ภายในห้องโดยสารของ GTR สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยยังคงเน้นความสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้ อลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เบาะนั่งคู่หน้าแบบสปอร์ต bucket seat หุ้มหนังอัลกันตาราและสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเพื่อรองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่หุ้มหนังแท้ พร้อม paddle shift ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางอัจฉริยะที่แสดงผลแบบ สาม มิติระบบเสียงจาก Bose แบบรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์เสียงสมจริงทุกมิติ หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ตามต้องการของผู้ขับขี่แสดงข้อมูลเช่นอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง G-Force รอบเครื่องยนต์และข้อมูลแรงดันเทอร์โบ ขุมพลังของ Nissan GTR สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นจุดเด่นที่สุดโดยยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดแปด ลิตรทวินเทอร์โบที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีกำลังสูงสุดมากกว่า หกร้อย แรงม้าแรงบิดสูงสุดมากกว่า หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ดูอัลคลัตช์หก สปีดที่ตอบสนองได้แม่นยำและฉับไว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ เอ ที ที อี เอส เอ อี ที เอส ที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังได้อย่างเหมาะสมในทุกสถานการณ์ เพื่อการยึดเกาะถนนและความมั่นคงในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ GTR รุ่นใหม่นี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Normal R Mode หรือ Track Mode ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในสนามแข่งโดยเฉพาะ โหมดเหล่านี้จะปรับระบบช่วงล่าง การตอบสนองของพวงมาลัย อัตราการเปลี่ยนเกียร์ และการควบคุมแรงบิดให้เหมาะสมที่สุดสำหรับสถานการณ์ที่เลือกใช้งาน ช่วงล่างของ GTR ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของนิสสันด้วยระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ Multi-Link และโช้คอัพ Bilstein ที่พัฒนาเป็นพิเศษสำหรับการควบคุมรถที่ความเร็วสูง ผสานกับระบบเบรกสมรรถนะสูงจาก Brembo ที่มีคาลิเปอร์ หก pot ด้านหน้าและ สี่ pot ด้านหลังพร้อมจานเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนช่วยให้รถหยุดได้อย่างมั่นใจแม้ในขณะที่ขับขี่ด้วยความเร็วสูง ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย GTR สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหน้าและหลัง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี ดี ซี และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินทั้งหมดนี้ทำให้ GTR ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตที่เร็วแรงแต่ยังขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจในทุกเส้นทาง ความโดดเด่นอีกอย่างของ GTR สองพันยี่สิบหก คือระบบการควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถใช้สั่งการระบบภายในรถได้จากระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นการล็อกและปลดล็อกรถ เปิดแอร์สตาร์ทเครื่องตรวจสอบสถานะน้ำมันหรือแบตเตอรี่ และการแจ้งเตือนความปลอดภัยในกรณีมีการงัดแงะ นิสสัน GTR สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถสปอร์ตที่ผสมผสานความแรง เทคโนโลยีและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นคนที่รักในความเร็ว ชอบขับรถบนถนนโล่งๆ หรือผู้ที่หลงใหลในเอกลักษณ์ของ GTR รถคันนี้จะตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างแน่นอน ความใส่ใจในรายละเอียดขององค์การออกแบบทั้งภายนอกและภายใน ระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังระบบกันสะเทือนที่แม่นยำ และเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง ทำให้ GTR สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่เป็นผลงานแห่งวิศวกรรมที่ถูกสร้างมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่เร้าใจทุกครั้งที่ขับขี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ สองพันยี่สิบหก Nissan GTR จากช่อง Car Update หากคุณชื่นชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รถสปอร์ตรถยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยีการขับขี่ที่ทันสมัยจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขในการขับขี่ครับ